ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งกับครูยศวดีนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นครูขอย้อนกลับไปนิดนึง ใน สัปดาห์ที่แล้วที่เราได้ศึกษาเกี่ยวกับสมบัติต่างๆถูกไหมคะ ครูจะพูดถึงสมบัติของสารบริสุทธิ์ เท่านั้นใช่ไหม คือเราเรียนรู้เกี่ยวกับสารบริสุทธิ์กับสารผสมถูกไหมคะ ว่ามันต่างกันอย่างไร ทีนี้มาดูสมบัติของสารบริสุทธิ์ จะมีด้วยกัน สามข้อจำได้ไหมเอ่ย มีสมบัติอะไรบ้างเอ่ย ข้อที่หนึ่งคือจุดเดือด โอเคไหม จุดเดือดนะคะ ข้อที่สองคือ จุดหลอมเหลว และสมบัติในข้อสุดท้ายก็คือ ความหนาแน่นนั่นเอง เอาง่ายๆ จุดเดือด จุดเดือดหมายความว่ายังไงคะ คำว่าเดือดคืออะไร มันต้องกลายเป็นไอถูกไหม มันก็คือการเปลี่ยนจากของเหลวกลายเป็นแก๊สนั่นเอง L ก็คือ liquid G ก็คือแก๊สนะ สำหรับจุดหลอมเหลว เราบอกว่าให้น้ำแข็งมันหลอมเหลวหรือเปล่า มันละลาย คำว่าละลายก็คืออะไร จากของแข็งกลายเป็นของเหลว ถูกไหมคะ และความหนาแน่นก็จะเป็นสมบัติหนึ่งก็คือหนักเบาอะไรพวกนี้ถูกไหม ซึ่งทั้งจุดเดือดจุดหลอมเหลวเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับ อุณหภูมิ ซึ่งหน่วยของอุณหภูมิ จะมีด้วยกันหลายหน่วย แต่หน่วยที่เราจะคุ้นเคยก็คือองศาเซลเซียส ถูกไหม ทีนี้มาดูสมบัติของสารบริสุทธิ์ทั้งสามตัวนี้นะคะ สามตัวนี้นะ มันจะคงที่ ทั้งจุดเดือดจุดหลอมเหลว แล้วก็ความหนาแน่นของสารบริสุทธิ์จะคงที่ ซึ่งเป็นสมบัติเฉพาะตัวของสารนั้นๆ นั่นหมายความว่า สารบริสุทธิ์หนึ่งก็จะมีจุดเดือดค่าหนึ่ง สารบริสุทธิ์ชนิดที่สองก็จะมีจุดเดือดอีกค่าหนึ่ง ซึ่งจุดเดือดนี้มันจะคงที่ อันนี้ก็คือส่วนที่ต่างกันระหว่างสารบริสุทธิ์กับสารผสมที่เราได้เรียนรู้มานะคะ สำหรับในวันนี้นะครูจะเข้าสู่เรื่อง การจำแนก สาร บริสุทธิ์ โอเคไหม ก่อนอื่นเลย การจำแนกก็คืออะไร ถ้าเราพูดถึงการจำแนก คือมันจะต้องมีการแยกถูกปะคะ มีการจัดหมวดหมู่อะไรพวกนี้ถูกไหม และทีนี้ เป็นการจำแนกสารบริสุทธิ์ด้วย นั่นหมายความว่าหนูต้องรู้ก่อนว่า อะไร ที่เป็นสารบริสุทธิ์บ้าง ถูกไหม ต้องแยกให้ได้นะคะ ทีนี้เราจะลองทบทวนกันก่อนว่า อะไรบ้างที่เราเรียกว่ามันคือสารบริสุทธิ์ สามารถที่จะดูในหนังสือเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม หนึ่งได้เลยนะ ในส่วนของทบทวนความรู้นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ สามสิบเก้า หนังสือเรียน หน้าที่ สามสิบเก้า โจทย์เขาบอกว่าอะไรคะ ทบทวนความรู้เขาบอกว่า ถ้า ตัวอย่างที่ให้มา เป็นสารบริสุทธิ์ ให้หนูเขียนเครื่องหมายถูกค่ะ ถ้าเป็นสารบริสุทธิ์ปุ๊บ หนูเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อนั้นเลย แต่ถ้าไม่ใช่ หนูใส่เครื่องหมายผิดค่ะ ไม่ใช่สารบริสุทธิ์ ลองทำดูนะคะ มีทั้งหมด สิบ ตัวอย่าง ลองทำด้วยตัวเองก่อน อย่าเพิ่งดูเฉลยครู ให้หยุดวิดีโอนี้ไว้ แล้วค่อยมาดูเฉลย โอเคไหม เกลือแกง เป็นสารบริสุทธิ์ไหม น้ำตาล น้ำปลา น้ำเชื่อม พริกกับเกลือ น้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สออกซิเจน แก๊สไนโตรเจน และอากาศ ให้หยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ ขอให้มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อครูนะคะ ถ้าผู้ปกครองอยู่ด้วย ขอให้ท่านช่วยดูนักเรียนให้ทำด้วยตัวเองนะ มาอ่ะเป็นไงกันบ้างคะ ตัวที่หนึ่ง ถามว่าเกลือแกงเป็นสารบริสุทธิ์หรือไม่ คำตอบคือ เป็นนะคะ ต้องเป็นสารบริสุทธิ์ สารบริสุทธิ์ก็คือมีแค่ตัวมันถูกไหม มีแค่สารนั้นชนิดเดียว ไม่ได้มีส่วนผสมอื่น เกลือแกงก็คือเกลือที่อยู่ตาม ในห้องครัว อยู่ในครัวของเราทั่วๆไป มีชื่อทางเคมีว่า โซเดียม คลอไรด์ อันนี้ครูขออนุญาตเพิ่มเติมไปเลยนะ ชื่อทางเคมีของเกลือแกงโซเดียมคลอไรด์ถือว่าเป็นสารบริสุทธิ์นะ ต่อไปเราไปที่ตัวอย่างที่สอง น้ำตาล น้ำตาล เป็นสารบริสุทธิ์นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ ถูก เป็นสารบริสุทธิ์ เพราะว่ามีแค่ตัวน้ำตาลอย่างเดียว ไม่ได้มีสารอื่น ซึ่งน้ำตาลจะมีด้วยกันหลายชนิด เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้ไปนะ อ่ะมาดูน้ำปลา น้ำปลาต้องตอบอะไรเลย ไม่ใช่สารบริสุทธิ์ เพราะอะไร คำว่าสารบริสุทธิ์คือมันจะต้องมีตัวมันตัวเดียวถูกไหม แต่ในที่นี้น้ำปลาคืออะไรคะ น้ำปลา มันเป็นส่วนผสมระหว่างน้ำกับน้ำหมักปลา ก็คือเขาจะมีการเป็นไง มีถาดหรือมีโอ่งนะคะ แล้วก็เอาปลาเนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็มีการซีลนะคะ มีการซีลเนี่ยไม่ให้อากาศเข้าไป เหมือนเป็นการหมักนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำที่ได้จากส่วนนี้มาผสมกับน้ำจะได้เป็นน้ำปลาออกมา อ่ะไปต่อค่ะ น้ำเชื่อมถามว่าทำไมไม่ใช่สารบริสุทธิ์ล่ะ เพราะน้ำเชื่อมมีองค์ประกอบคือ น้ำกับน้ำตาลถูกไหม ที่แน่ๆคือมันต้องมันมีสองชนิดแล้ว ดังนั้นไม่ใช่สารบริสุทธิ์ ไปต่อค่ะ พริกกับเกลือเป็นไง ชื่อก็บอกแล้ว มีทั้งพริกแล้วก็เกลือผสมกันอยู่ถูกไหมคะ ดังนั้นมันไม่ใช่สารบริสุทธิ์ มันมีมากกว่าหนึ่งชนิด เอาง่ายๆสารบริสุทธิ์คือต้องมีแค่ตัวมันอะมีชนิดเดียว แล้วเป็นไง น้ำเป็นสารบริสุทธิ์นะ เราตอบถูกเลย เป็นสารบริสุทธิ์ มีแค่น้ำชนิดเดียว ไปต่อ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นสารบริสุทธิ์ อันนี้คือสูตรของสารประกอบในทางเคมีของคาร์บอนไดออกไซด์ มีข่าวที่ว่าโรงงานระเบิดอะไรพวกนี้นะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยได้จากการเผาไหม้นะ อันนี้ขออนุญาตเพิ่มเติม แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้จากการเผาไหม้ ถามว่าเราหายใจโดยใช้แก๊สอะไรคะ มนุษย์ มนุษย์คนเรานะ นี่อ่ะ ครัวเป็นคนปึ๊บเป็นคน นี่ เราหายใจโดยใช้แก๊สอะไรเอ่ย หายใจเข้าใช้ โอ สอง ก็คือแก๊สออกซิเจนนั่นเอง เวลาเราหายใจออกเราจะได้แก๊สอะไรเอ่ย คาร์บอนไดออกไซด์นะ อ่ะทีนี้เรามาดูพืชบ้าง ถ้าเป็นต้นไม้ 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 ต้นไม้จะต้องมีการสังเคราะห์แสงถูกไหม แก๊สที่ต้นไม้ต้องการคือคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ซี โอ สอง พอเกิดการสังเคราะห์แสงปุ๊บ สิ่งที่ได้ออกมาคือ แก๊สออกซิเจน นะคะ สิ่งที่ต่างกัน อ่ะลองดูถ้าเป็นพืช พืชกับสัตว์ มนุษย์ถือว่าเป็นสัตว์ถูกไหม พืชก็คือใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปถูกไหม ได้เป็นออกซิเจนออกมา แต่ถ้าเป็นสัตว์ก็คือ หายใจโดยใช้แก๊สออกซิเจนนะคะ แล้วก็ เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานั่นเอง อันนี้สองที่ต่างกัน ทีนี้ไปต่อค่ะ ถามว่าแก๊สออกซิเจนเป็นสารบริสุทธิ์หรือไม่นะ ตอบเลยเป็นสารบริสุทธิ์ เพราะมีแค่ออกซิเจนอย่างเดียวถูกไหมไม่ได้มีสารตัวอื่นนะ ไนโตรเจน ไนโตรเจนตัวนี้เป็นสารบริสุทธิ์หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับออกซิเจนมากกว่า เพราะว่าเราหายใจโดยใช้ออกซิเจนถูกไหม แต่ไนโตรเจนถือว่าเป็นแก๊สที่มี มากที่สุด ในอากาศ มีมากที่สุดในอากาศ อ่ะทีนี้เข้าสู่ข้อนี้ คำว่ามีมากที่สุดหมายความว่ามันจะต้องมีตัวอื่นถูกไหม ดังนั้นเราไปสู่ข้อสุดท้ายค่ะ ดังนั้นอากาศไม่ใช่สารบริสุทธิ์แล้ว เพราะอากาศมีส่วนประกอบของอะไรบ้าง มีทั้งไนโตรเจน ออกซิเจนนะคะ โอ สอง คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็อื่นๆ ตัวอื่นๆนี่อาจจะเป็นอะไรเอ่ย เวลาฝนตก ฝนมันก็คือน้ำถูกไหม ตัวอื่นๆตัวอย่างเช่นน้ำค่ะ ในชั้นบรรยากาศเราก็จะมีน้ำอยู่ด้วยนะ หรือแม้แต่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จำได้ไหมเอ่ย ที่ตอนนั้นเราจะต้องมีการใส่หน้ากากอนามัยกันเพื่อป้องกันฝุ่นถูกไหม อ่ะทีนี้เข้าสู่เรื่องของเรา สารบริสุทธิ์คืออะไร อย่างที่บอกไปแล้วว่าสารบริสุทธิ์นะคะ จะต้องมีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว จุดเดือดจุดหลอมเหลวและความหนาแน่น คงที่ สารบริสุทธิ์จะประกอบไปด้วยธาตุและสารประกอบ อันนี้ก็จะแตกกิ่งออกมาอีกนะ สารบริสุทธิ์ก็จะประกอบไปด้วยธาตุและก็สารประกอบ นะ ถ้าพูดถึงสารบริสุทธิ์ ทีนี้เรามาดูธาตุคืออะไร ภาษาอังกฤษคือ element นะคะ ธาตุก็คือสารบริสุทธิ์ชนิดหนึ่งที่มีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว คีย์เวิร์ดสำคัญคือมันจะต้องมีองค์ประกอบชนิดเดียว ไม่สามารถแยกสลายได้อีก เป็นสิ่งที่เล็กที่สุดแหละ ธาตุ ไม่สามารถทำให้มันเล็กกว่านี้ได้ก็คือสมบัติของธาตุนั่นเอง ตัวอย่างเช่นอะไร ทองคำนะคะ ทองแดง แล้วก็เพชร ถามว่าทองแดง ทองคำนี่ก็คืออย่างที่เรารู้กันคือมันก็มีมูลค่า ถูกไหม ก็คือที่เป็นทองที่เขาชอบไปซื้อร้านทองทั่วไป เป็นต้นทองแดงมีประโยชน์ยังไงคะ ทองแดงนำมาใช้อะไรที่บ้านทุกคนมีครูเชื่อว่าอย่างนั้น ทองแดงเราใช้ ในการทำสายไฟ เพราะว่ามันนำไฟฟ้าได้ดีนะสำหรับเพชรเราก็จะทำเป็นเครื่องประดับถูกไหม ที่เราคุ้นเคยกัน ธาตุมีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวไม่สามารถแยกได้ และสารประกอบล่ะคะครู สารประกอบก็จะมีธาตุตั้งแต่สองชนิด อันนี้เริ่มต่างกันแล้วนะธาตุคือ เป็นไงอะครูย้อนกลับไปนิดหนึ่งค่ะธาตุมีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวทองคำก็จะมีแต่ทองคำทองแดงก็จะมีแต่ทองแดงเพชรก็จะมีแต่คาร์บอนก็คือ C C ตัวนี้ก็คือคาร์บอนนะคะ แต่ทีนี้สารประกอบจะต้องประกอบไปด้วยธาตุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปเช่นอะไร เกลือแกงถามว่าเกลือแกงเป็นสารบริสุทธิ์ไหม เป็นนะคะน้ำน้ำตาลทรายพวกนี้เป็นสารบริสุทธิ์ทั้งหมด แต่พวกนี้ไม่ใช่ธาตุเพราะอะไร มันมีธาตุตั้งแต่สองชนิด ถ้ายกตัวอย่างเกลือแกงตัวนี้ ก็จะมีชนิดที่หนึ่ง Na สองคือ Cl อ่ะมีสองชนิดละ น้ำก็จะมีอะไร มี H ถูกไหม H แล้วก็มี O น้ำตาลทรายยิ่งเยอะไปใหญ่เลยค่ะ มีทั้ง C มีทั้ง H แล้วก็มี O ส่วนนี้แหละเป็นส่วนที่ทำให้มันต่างจากธาตุ เพราะธาตุก็จะมีแค่ชนิดเดียวถูกไหม แต่ถ้าเป็นสารประกอบคือมันจะมีตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป สองชนิดได้มากกว่านั้นก็ได้ ยกตัวอย่างสารประกอบเกลือแกง เดี๋ยวค่อยๆจำนะคะ ธาตุก็จะมีชื่อของมันแล้วก็มีสัญลักษณ์ อ่ะทีนี้ลองดูเกลือแกงเกลือที่อยู่ตามบ้านเราเลย ก็จะประกอบไปด้วยธาตุกี่ชนิดเอ่ย สองชนิดถูกไหมคะ ชนิดที่หนึ่งก็คือ Na ชนิดที่หนึ่งก็คือ Na ซึ่ง Na มันก็คือธาตุโซเดียม Cl คือคลอรีน คลอรีนที่เขาใส่ในสระว่ายน้ำอะค่ะ ช่วยในการฆ่าเชื้อโรคในสมัยก่อน ซึ่งปัจจุบันก็อาจจะมีการใช้เป็นน้ำเกลือแทนก็ได้นะ ทีนี้มาดูคำว่าอะตอมก็จะเป็นหน่วยหน่วยหนึ่ง ก็คือเกลือแกงเนี่ย ในเกลือแกง เกลือแกงมีชื่อทางเคมีว่าโซเดียมคลอไรด์ ในเกลือแกงก็จะประกอบไปด้วยธาตุโซเดียมบวกกับคลอไรด์ถูกไหม ซึ่งตัวนี้ก็คือธาตุโซเดียม ตัวนี้ก็คือธาตุคลอรีน ธาตุ อ่ะลองดู น้ำประกอบไปด้วยไฮโดรเจน และก็ออกซิเจน ไฮโดรเจนเลขสองมายังไงคะครู นี่ไงคะ หนูดู มันก็มาจากตัวนี้ไงเนี่ย เลขสองตัวนี้ มันก็มาจากตัวนี้ ถูกไหม ก็คือมีไฮโดรเจนสองอะตอม ถามว่าออกซิเจนมีหนึ่ง ทำไมเขาไม่ใส่หนึ่งคะ ใส่หนึ่ง นักเคมีจะไม่ชอบความ เหมือนกับว่าถ้าเราใส่กับไม่ใส่มันมีค่าเท่ากัน เขาก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าถ้าไม่ใส่ก็คือจะมีหนึ่งอะตอมนะ แต่ถ้ามีมากกว่าหนึ่งก็คือจะต้องเขียนเลขลงไป ทีนี้มาดูน้ำตาลทราย ประกอบไปด้วยธาตุกี่ชนิดเอ่ย มีทั้งคาร์บอน ไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจน ถูกไหม ก็คือจะมีธาตุด้วยกันสามชนิดนั่นเองนะ ธาตุที่หนึ่งคือคาร์บอน สองคือไฮโดรเจน สามคือออกซิเจน ครูถามว่าเลขสิบสองมายังไงคะ เลขสิบสองตัวนี้ สิบสองนี่ไงคะ ก็มีคาร์บอนสิบสองอะตอมถูกไหม ไฮโดรเจนล่ะ ยี่สิบสอง ก็มาจากตัวนี้ไงคะ ออกซิเจนเท่าไหร่คะ ออกซิเจนมีสิบเอ็ดอะตอม มันก็คือเลขที่ห้อยนะ ได้มาจากตัวนี้ก็คือจำนวนอะตอมที่เป็นองค์ประกอบในสารประกอบของเรา ครูก็จะขอยกตัวอย่างค่ะ อันนี้เป็นตารางแสดงสารประกอบนะคะ เช่น ถ้าเราลองดูเป็นไง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้นะ ประกอบไปด้วยธาตุอะไรบ้าง แน่นอนก็คือต้องมีคาร์บอนและออกซิเจน คาร์บอนเท่าไหร่ล่ะ คาร์บอนหนึ่ง ออกซิเจนสอง ทีนี้ลองดูนะคะ แก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ก็ประกอบไปด้วยธาตุที่เป็นไนโตรเจนหนึ่งอะตอม และออกซิเจนสองอะตอม ทีนี้มาต่อค่ะ ในส่วนของกลูโคส กลูโคส อันนี้คือน้ำตาลชนิดหนึ่งนะ ประกอบไปด้วยคาร์บอนหก ถูกไหม เพราะมันห้อยหก นี่ แล้วก็อะไร ไฮโดรเจนสิบสอง สิบสองมาไงคะ ตัวนี้ไงคะ และออกซิเจนหก ถูกไหม ครูไม่ขออะไรมากนะคะ ในบทนี้ให้เราแยกให้ได้ว่าอะไรบ้างที่เป็นสารประกอบ และที่สำคัญอะไรคือธาตุ ซึ่งทั้งสารประกอบและธาตุมันก็คือสารบริสุทธิ์ ถูกไหม เดี๋ยวเราลองดูนะ ครูจะทำเป็นแบบสรุปแบบสรุปให้เราสารบริสุทธิ์ อ่ะนี่นะ ตรงกลางเป็นสารบริสุทธิ์ สารบริสุทธิ์ จะแยกเป็นสองกิ่งจำได้ไหมเอ่ย คืออะไรคะ คือธาตุ คือธาตุ และ สารประกอบ ถ้าครูจะวาดภาพให้เราเห็นชัดมากขึ้น ธาตุคืออะไร ธาตุก็คือ ก็มีแค่ตัวมันชนิดเดียวถูกไหม ถ้าครูจะวาดสัญลักษณ์แทนนะ นี่ นี่ พวกนี้ ถือว่าเป็นธาตุ หรือ หรือจะเป็น ติดกันสองวงก็เป็นธาตุอยู่ถูกไหม ก็คือมันเป็นชนิดเดียวกัน ก็ยังเป็น สีฟ้าอยู่เหมือนกันถูกไหมคะ ตัวอย่างตัวอย่าง นี่คือธาตุ ที่มาดูของสารประกอบ สารประกอบกับธาตุต่างกันยังไงล่ะ แน่นอนว่าสารประกอบเขาบอกแล้วว่าจะต้องมีธาตุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปใช่ไหม สีเหลืองก็คือธาตุหนึ่งนะคะ เกาะกับสีชมพู เห็นไหมว่ามันมีทั้งเหลืองและชมพู แสดงว่ามันไม่ใช่ธาตุแล้ว แสดงว่ามันคือสารประกอบแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือตารางสรุปนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องการจำแนก สารบริสุทธิ์ จำแนกให้ได้อะไรคือสารบริสุทธิ์ อะไรคือสารบริสุทธิ์ อะไรคือธาตุ และสุดท้ายอะไรเรียกว่าสารประกอบ